สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้เราก็จะมา จุดพลุกันนะครับ ตอนเขาดาวเที่ยงคืนนะครับ พลุที่เราใช้ก็คืออันแรกเลยนะครับ จะเป็น อ่ามันเขียนว่าแฟนตาซีนะครับ ตัวนี้สิบนัด ยาวประมาณ เจ็ดสิบเซนครับ ตัวนี้นะ ก็บอกแบบนี้เลย แล้วก็ ชุด ชุด เอ่อ เขียนว่ารวยอลังการนะครับ ตัวนี้เป็น หกกระบอก เป็น เป็นเซตนะครับ หกชิ้นนะครับ ตัวนี้เราก็จะ จุดตอนเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็น วีดปั้งนะครับ ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าดังนะครับ เราก็เลยจะลองมาจุดดูนะครับ ตัวนี้เลยฮะ เดี๋ยวนะต้องออกมาจากถุง นี่นี่นี่ มันจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็ เราซื้อลูกบอลมาครับ ตัวแบบนี้นะ ชุดนี้สองถุงนะครับ สองร้อยนัด เดี๋ยวคืนนี้เราจะจุดกันนะครับ แล้วก็ไดนาไมต์ ไดนาไมต์นะครับ เป็น ไดนาไมต์ท่อ หกหุ่นนะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่นะ เทียบกับนิ้วโป้แล้วคนละไซส์เลย อันนี้นะครับ เราใช้สามนัดนะครับ เพราะว่ามันดังเกิน เราก็เลยใช้น้อย ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเข้าดาวเที่ยงคืนนะครับ ปิดเลย นี่ฮะ ระหว่างรอนะครับก็ ย่างสามชั้น กินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราย่างสามชั้นกินให้เรียบร้อย รอถึงเวลา เราก็จะจุดพลุกันครับ แต่วันนี้สามชั้นมันมาก มีไก่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เราจะทำการจุดพลุนะครับ พลุอันแรกนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้เลย ด้านไหนวะ เนี่ย อันนี้เป็นชนวนอยู่ไหนอะ เนี่ยมันดูเนี่ย เนี่ยไปเช็คอะ ปากยากเว้ย
อย่าปักแน่นนะมันไม่ขึ้นนะ
ไหนวะ ลองลองลอง ว่ามันดัง
ว่าแล้ว
อันนี้ไม่ขึ้น ไอ้เหี้ย โอ้โห จุดไม่ต้องหมดมั้งนั่นน่ะ ลูกบอลน่ะ
โอ้ย เดี๋ยวต้นกล้วยตัวนี้แหละ เฮ้ยเหี้ยแม่งเหี้ย
อุ้ย
เหี้ยเอ้ยตั้งกล้องดูอย่างดีเลย อือหือ
โอ้ย ดูดู ไอ้ที่เสียงเบายังวะ เดี๋ยวเราจะมาลองจุดตัวนี้ดู ลองกันหนึ่งลูก ต้องแกะฝาไปนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องแกะ
แกะก็ได้อะ แกะช่วยได้เยอะเลยนะ นี่นี่นี่
ต้องถือละ ไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่สวย อะไร นี่อะไรอ่ะ อ่ะทุกคน ทีนี้เราก็ จะทำการ จุด ชุดนี้เลยครับ ชุดนี้ เอ๊ะ ชุดนี้เลย
อ้าวเป็นเหี้ยเหรอ
นี่เลยนะ
ตั้งเรียงเลย
อืม อืม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการจุดพลุ ห้าลูกนะครับ ห้ากระบอกตัวนี้กระบอก
เอาแก๊สหมด
นิ้วครึ่งนะครับ เออไกลเลย เออ โอ้ย อืมโอ้ย โอ้ยก่อน โอ้โหก่อนท่วม
เงินหมดเลย
อ่ะ
ทีนี้ก็
อ้าวแม่งโคตรเหม็นเลยอะ อ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไดโนไมต์ไดโนไมต์ โอ้ยปิดปิดปิดพิธี
เอ้ย น็อกเอ้ย โอ้โหไม่เหลือ เอ้ย แตกหมด เอ้ย แตก
มันตกอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ความเรื่องมัน มันเละ หมดเลย
มันเพี้ยงอะไรน้ำบอลมันไม่ใช่หลุดมือมาทางนี้นึก
เอออ๋อ เออเรื่องมึงมึงโคตรโชคดี
อ้าว
นะ
เดี๋ยวจุดนี้ ปิดฉาก อ๋อมา
อันนี้ดังไหมที่มันจุดอ่ะ
มานี่ไป
ฮะ
นี่ ตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะความแรงเยอะกว่า อ่ะ
เปรี้ยงล่ะ
ไปไกลเลยอัดเต็มที่เลยเพี้ยงไปไกลเลย ดูดิทุกคนฟังแล้วดังไม่ดัง
เมื่อกี้มันเปี้ยงไปไหมที่ดังอ่ะ
เออกูอยู่ตรงนั้นแหละ
ดังไหม
ดัง เพียงเลยรอเลยวะ
โอ้ย เฮ้ย โอ้โหดังจุ๊บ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 
เอา โอ้ดังจัด เฮ้ยลูกกลมๆมึงอยู่ไหน
อะไร
กลมๆลูกใหญ่มึงอะ ที่มึงทำมา
นั่นน่ะ
เออ
จุดเมื่อกี้น่ะ
เหรออ๋อ โอเคครับทุกคน วันนี้ก็ พลุหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะ ที่เหลือครับก็เก็บไว้ ไล่ ช้างนะครับ เพราะว่าแถวบ้านก็มีช้างป่าออกเยอะนะครับ ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ